เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้ว และในวันนี้ครับเราอยู่เกม Cookierun Ovenbreak กับ challenge ของคุกกี้รสชะเนบาเลน Low Spec โหมดปกติและโหมดยากกันจะมี trick อะไรบ้างเดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยครับผม โอเคนะครับผมเรามาเริ่มกันในส่วนของโหมดปกติกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเซต low spec ของโหมดปกติที่ผมเริ่มมาใช้นะครับผมจะเป็นคุกกี้เวล8เพชรเวล6 candy เวล3นะครับผมสมบัติที่ผมเริ่มมาใช้นะครับผมจะเป็นสมบัติกรรไกรตุ๊กตาหมีแล้วก็ไข่ชุบนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัว challenge รอบนี้นะครับผมจะไม่ยากมากนะครับผมด้วยความที่1เลยคุกกี้มันไม่ใช่คุกกี้กดมือแล้วนะครับผมหลังจากที่ Dev Sister ทำตัวคุกกี้ให้เป็น skill กดมือมา 3 ตัวติดกันนะครับผมรอบนี้กลับมาเป็น skill อัตโนมัติเหมือนเดิมนะผมก็ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผมส่วนตัวด่านนะครับผมจะไม่ค่อยยากมากเท่าไหร่นะครับผมที่คุณจะต้องจำก็คือคุณจะต้องยื้อดีๆหน่อยถ้าเกิดคุณใช้เลเวลตามที่ผมบอกไปนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าเจ้าเลเวลที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับผมจะยื้อค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดใครที่ยื้อไม่ไหวนะครับผมให้อัพคุกกี้เป็นเวล9ไปเลยนะครับผมแล้วคุณก็จะสามารถยื้อได้นะครับผมเพียงแค่คุณกระโดดผ่านได้นะครับผมมันก็จะใช้ skill ติดแล้วคุณก็จะสามารถผ่านตัว diamond ได้ตั้งแต่เลเวล8แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆนะผมคิดว่ายากเกินไปอัพเป็นเลเวล9นะครับผมก็จะจบปัญหาทุกอย่างนะครับผมสำหรับ low spec ของโหมดปกติจะมีประมาณนี้นะฮะ และตรงนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปว่าต้องยื้อนะครับผมถ้าเกิดยื้อติดก็จะใช้ skill ได้แบบตามภาพนะครับผมแล้วพอหลัง skill จบเนี่ยความจริงมันวิ่งได้ต่อนะผมแต่ว่าผมวิ่งชนไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าเราผ่านตัว diamond แล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงตอน top 5% แล้วกันนะครับผมสำหรับโหมดปกติจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันกับโหมดยากกันเลยดีกว่านะฮะ ในส่วนของโหมดยากนะครับผมเซต low spec ที่ผมเลือกมาใช้นะครับผมจะเป็นคุกกี้เวล 12 เพชรเวล 11 candy นะครับอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าเวล 3 ได้หรือเปล่านะผมแต่ตอนที่ผมเล่นอันนี้เป็นเวล 4 นะครับผมอาจจะเป็น 3 หรือ 4 ได้นะครับผมเพราะว่าคะแนนมันไม่ได้ต่างกันเยอะเท่าไหร่เท่าที่ผมดูนะครับผมสมบัติที่ผมเลือกมาใช้นะครับผมจะเป็นเหมือนกับโหมดปกติเลยนะครับผมซึ่งก็คือกรรไกรตุ๊กตาหมีแล้วก็ไข่ชุบนั่นเองนะครับผมสำหรับโหมดยากเนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะหนักกว่าโหมดปกตินิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับผมอาจจะต้องไปเน้นดวงเรื่องของตอนที่ตัวค้อนมันทุบแล้วเยลลี่มันหล่นลงมานะครับผมอันนั้นอาจจะมีวัดดวงนิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับแล้วก็คล้ายๆกับโหมดปกตินะครับผมตรงนี้อาจจะต้องมียื้อนิดนึงแต่ว่าการยื้อนะครับผมมันก็จะไม่ได้ยากเท่ากับโหมดปกตินะครับผมเพราะว่าเลือดมันเหลืออยู่เยอะพอสมควรนะครับผมคุณสามารถใช้ skill ได้นะครับผมแล้วก็สามารถวิ่งได้ยาวเลยนะครับผมตอนจบเนี่ยนะครับผมคุณก็จะสามารถผ่านตัว diamond ได้สบายมากนะครับผมถ้าเกิดใช้เลเวลตามนี้นะครับผมขอแค่อย่าชนอย่าตกก็พอแล้วนะครับผมหลักๆของโหมดยากก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่ามันยื้อไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้ skill ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมมันก็จะได้เลือดเพิ่มอีกคุณก็จะได้วิ่งต่ออีกนะครับผมแล้วก็วิ่งได้ยาวๆนะผมคุณก็จะสามารถผ่านตัว rainbow ได้นะครับผมในตะกี้นี้ผมพูด diamond ไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดใครที่ชอบอย่าลืมกด like Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ